ค่ะมื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลล์แคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะกราบกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ของเซลล์แคทเนาะมื้อนี้นะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะรถสวยๆนะคะ แคทแนะนำเลยนะคะลูกค้าเนาะผู้ใดกำลังมองหานะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ Fortuner นะคะ TRD สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด นะคะ ปี สิบเก้า กับปี สิบเจ็ด นะคะฝาแฝดกันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งปี สิบเจ็ด กันก่อนเลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ เจ้า Fortuner ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ TRD Sport Tivo นะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าปี สิบเจ็ด ลูกค้าเบิ่งค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเบิ่งเลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เอ่อสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เจ้าปี สิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันกว่าๆนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่าด้านหน้านะคะ สวยสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นไฟเมืองค่ะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์สภาพงามๆงามๆเลย ไฟนะคะด้านหน้านะคะมึงเลยค่ะบ่ว่าสิเป็น แอล อี ดี นะคะมึงเลย สภาพสวยนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สีขาวมุกสีสวยๆสีฉ่ำๆสีเดิมๆแท้แน่นอนจากโรงงาน ช่องลมนะคะบ่หักเลยนะคะช่องลมสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะเบิ่งเลยค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะโลโก้ที่อาดงที่อาดีสภาพสวยเลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยค่ะมึงสภาพสวยๆอ่าไฟบ่แตกบ่หักเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งด้านในกันก่อนนะคะ เจ้าปี สิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ สวยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งแม็กค่ะ เบิ่งค่ะ แม็กสภาพสวยเลยนะคะ แม็กเดิมๆเลยนะคะเบิ่งเลย แม็กเดิม แต่งเครื่องของที่อาดงที่อาดีสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยลูกค้า ดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ ได้เป็นแม็กยี่สิบนะคะ แล้วก็ได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าเนาะ แม็กขอบยี่สิบ หลักการซุ้มล้อลูกค้าซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ บันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วก็มีไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ สภาพสวยๆเลย กันสาดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เป่าจับประตูสภาพสวยๆเลยลูกค้าเดี๋ยวมาเบิ่งด้านในกันก่อนเลยนะคะ ด้านในนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆเลยค่ะ นี่เลยเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองเบาะบ่ช้ำเลยนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพสวยๆเลย อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ รถ TRD นะคะ เจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้เบิ่งค่ะ อ่า นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็น อ่าเรือนมงเรือนไมล์นะคะ เดิมแท้แน่นอนเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อกี้นะคะ แค่แจ้งไมล์น่าจะแจ้งผิดนะคะ ต้องขออภัยเนาะไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบหกกิโลนะคะ เมื่อกี้แค่แจ้งผิดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ แค่การันตี warranty เลยนะคะ ว่าไมล์เดิมไมล์แท้บ่มีการตัดต่อกรอไมล์ใด ๆ นะคะ ลูกค้าเนาะอ่าผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยสามารถรับโทรศัพท์ วางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าเนาะคอนโซลด้านบนนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่ขาดเลยนะคะแล้วก็เบิ่งค่ะส่องหลอกส่องลมสภาพสวยเลย อ่า แสงเข้าในนิดนึงนะคะ ขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมันย้อนแสง หน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะ สภาพสวยๆเลย นี่ค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้เด้อค่ะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ สภาพสวยๆเลย มีแนววางแก้วน้ำนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์งามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ TRD เนาะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนเลยนะคะ อ่ามาเบิ่งแผงแผงค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ประตูนะเลยบ่มีเหลืองนะคะมีเด้อสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งเนาะหรือว่าสนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า ค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างนะคะ สภาพเดิมๆเลยรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอน การันตี warranty เลยนะคะ ว่ารถสวยรถเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะเบาะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะด้านหลังสภาพสวยๆบ่มีขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะ อ่าเพดานด้านบนนะคะ ลูกค้าเพดานด้านบนเนาะมีช่องแอร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ด้านบนนะคะมึงเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองอันล้อหลังค่ะลูกค้าสภาพสวยๆเลย ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อีกโดนนะคะ ลูกค้าเนาะแล้วก็แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานหัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขสีสม่ำเสมอเลยนะคะ ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่ว่าจะเป็นโลโก้นะคะ นี่เลยเดิมๆเลยนะคะ เจ้า ที อาร์ ดี สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านไหนที่แบบว่ากำลังมองหาอยากได้ ที อาร์ ดี นะคะ อยากได้ Fortuner ที อาร์ ดี เนาะโทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่ามาเมืองรถกับเซลแคทได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะอ่ากล่องมันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะอ่ะมันก็ย้อนแสงนิดนึงก็ต้องขออภัยเลยนะคะ เจ้า ที อาร์ ดี สวยๆแบบนี้เลย อ่ามีแนวอันนี่อุปกรณ์อุปกรณ์แม่แรงครบหมดนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ สภาพสวยๆเลยโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ รถเจ็ดที่นั่งรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะมาเมืองหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบเดิมๆเลยนะคะ รถบ่มีชนหนักจมน้ำเค็มนะคะ แค่การันตี warranty ได้เลยนะคะ ว่ารถคุณภาพทางร้านนะคะอ่ะรถเดิมรถแท้แน่นอน คุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะคะมึงเลยค่ะ สภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ไกลเนาะค่ะแคทมีไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าเลยนะคะฮอดหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะรถสีสม่ำเสมอกันเลยนะคะ สีขาวๆสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเมืองซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลย เป็นแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะบันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบ แผงประตูนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ แผงประตูสภาพสวยๆเลยบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ อันนี้เนาะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย คุณภาพเกรด เอ เลยนะคะรถเนาะรวมๆแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะรวมๆแล้วรถคุณภาพเกรด เอ เลยนะคะ ลูกค้าเนาะอ่าแคทการันตี warranty ได้เลยนะคะ ว่ารถทางร้านนะคะ สวยแน่นอน เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ สภาพสวยๆเลย เกียร์สามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกียร์กับสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไว้ใส่งานนะคะโทรหาเซลแคทเลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ เจ้า TRD สภาพสวยๆรถปี สิบเจ็ด นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะรถสวยๆตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน แบบว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถ Fortuner นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนแคทกระเชียร์เลย วัดที่อดีนะคะ สวยเลยค่ะ ออปชั่นเพิ่นครบเลยนะคะ ต่อมานะคะมาเมืองเจ้าปี สิบเก้า นะคะ ลูกค้าเนาะเจ้าปี สิบเก้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo นะคะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะเจ้าฝาแฝดเลย เจ้าตัวนี้เป็นพี่ เจ้าตัวนี้เป็นน้องนะคะ เออ เจ้าตัวนี้เป็นพี่ เจ้าตัวนี้เป็นน้อง สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่หกหมื่นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่หกหมื่นเท่านั้นนะคะ เจ้าปีสิบเก้าไมล์หกหมื่นเท่านั้น ไมล์หลักหมื่นเลยนะคะ เชียร์ดีเนาะ อ่ามาเมืองด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะบ่แตกบ่หักเลยนะคะการสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลย อ่า สีสม่ำเสมอเลยนะคะ ลูกค้าบ่ว่าสิเป็นไฟนะคะก็บ่แตกบ่หักเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวมาเมืองดอกยางเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ดอกยางเจ้าตัวนี้ก็เน้นๆหนาๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย แม็กนะคะ ออปชั่นเพิ่นครบเลย เมืองค่ะแม็กกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบแทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย ซุ้มล้อนะคะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ บันไดสภาพแน่นๆหนาๆบันไดสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาเมืองกระจกกันก่อนเลยนะคะ กระจกนะคะ สภาพสวยๆเลย อาจสิมีริ้วรอยในการใช้งานในนิดนึงนะคะ เป็นนี่ บ่มีปัญหาในการใช้งานพร้อมเด้อค่ะ ลูกค้าเนาะมีริ้วเอ่อมีริ้วรอยในนิดนึง แล้วก็เจ้ากระจกนะคะ มีไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกสภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเมืองเบ้าจับประตูค่ะ เบ้าจับประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เชียดีสวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะเบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเกียร์สามารถเปิดได้นะคะ นี่เลยเบาะสภาพสวยมากเลยนะคะเมืองเลยจ้ะลูกค้า อ่า ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสภาพสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้เบิ่งกัน ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะว่าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน นี่เลยค่ะ ไมล์อยู่ที่หกหมื่น เจ็ดพันเก้ากิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจงหน้าจอสภาพสวยๆเป็นแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็มีอัน แนวใส่แก้วนงแก้วน้ำสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาเนาะมาเลยโทรมาหาเซลแคทเลยที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะ แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ แผงประตูสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะ อ่า หัวน็อตค่ะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะ อันนี้สามารถกดวางแก้วนงแก้วน้ำได้นะคะ สภาพสวยๆเลย เบาะค่ะ เบาะสมบูรณ์แบบเลยนะคะ สภาพสวยมาก อ่า ดอกยางค่ะ ดอกยางแน่นๆหนาๆนี่เลยค่ะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบ ซุ้มล้อนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เนี่ยเลยลูกค้าบัดนี้ ไฟนะคะ สภาพนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองบ่ว่าสิเป็นโลโก้นะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ นี่เลย สภาพสวยๆอ่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลแคทได้เลย ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังกันก่อนเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเพิ่นสามารถกดและเปิดเองได้เลย อ่ามาเบิ่งค่ะด้านในนะคะสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะสวยๆเลย เบาะสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะ มาเบิ่งหัวน็อตค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกันกับตัว ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็มีเม็ดองค์เม็ดอาสภาพสวยๆเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคะ โครงสร้างนะคะพอเปิด หลัง เอ่อพอเปิดท้ายรถแล้ว สวยมากนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเจ้า Fortuner สวยๆเลย ลูกค้าบอกว่าเซลแคทเป็นหยังคือมาเว้าเลยเลยเลยเนาะก็จักสิว่าจังใดแล้วเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะว่ารถมันสวยไหมสวยก็คือแบบสวยเลยแหมเออ เดี๋ยวมาเมืองไฟท้ายลูกค้าสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบบ่แตกบ่หักนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ลูกค้าเนาะสวยมากมายเลยนะคะ สวยมากมายกายกล่องเลย เดี๋ยวมาเมืองยางนะคะ นี่เลย ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบ นะคะมึงเลย เดี๋ยวอันซุ้มล้อซุ้มล้อนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะ ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวมาเมืองเบาจับประตูค่ะ เบาจับประตูค่ะ สภาพสวยๆโครงสร้างประตูนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไข แผงประตูนะคะ สภาพสวยๆบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะเบาะด้านหลังสวยๆ อ่า เห็นบ่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบว่ากำลังมองหารถเจ็ดที่นั่ง อยากได้รถ ที อาร์ ดี เนาะ โทรมาหาเซลแคทเลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ แผงประตูสภาพสวยๆเลย ลูกค้าก็เชื่อว่าเซลแคทคือมักเว้าเลยแท้ คือมักเว้าเลยแท้เอาจักสิว่าจังใดเลยเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะรถมันสวยอีหลีนะคะ รถมันสวยอีหลีเลย เห็นบ่ หัวน็อตค่ะ หัวน็อตก็บ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของน้ำเค็มบ่มีแน่นอน การันตีว่ารันตีนะคะ ลูกค้าว่ารถทางร้านนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่เลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ เจ้า ที อาร์ ดี สวยๆเลย เดี๋ยวมาเมือง อ่ะห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเนาะไปจ้า ค่ะเนาะแขกกสิพาลูกค้ามาเมืองห้องเครื่องนะคะเข้ามาเมืองห้องเครื่องแล้วก็มาเมืองมุมกว้างกันก่อนนะคะ ลูกค้าเนาะ มุมกว้างนะคะ เจ้า ที อาร์ ดี นะคะ ปีสิบเก้ากับปีสิบเจ็ดสวยๆเลยนะคะ นี่เลยเมืองมุมกว้างนะคะ เปิดฝากระโปรงมานะคะ เจ้าฝาแฝดเนาะพี่กับน้องเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากได้รถไปใช้งาน โทรมาหาเซลแคทโหลดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ โทรมาเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ เจ้าปีสิบเจ็ดนะนี่ เจ้าปีสิบเจ็ดนะคะ สวยๆเลย ง่า ฝาครอบเครื่องนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะฝาครอบเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบดำๆเงาๆงามๆแบบนี้เลย ห้องเครื่องนะคะแห้งๆนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องแห้งหัวน็อตบ่มีการแกะการคายโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะสภาพสวยๆเลยนะคะโอ้ยกระจักสีเว้าเลยเลยหยังกระดกกระเดี่ยเนาะนี่ค่ะ ลูกค้าคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพการมาทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แค่การันตีวารันตีเลยนะคะรถสภาพสวยๆแน่นอนเอามาเมืองตัวเพจนะคะ ตัวเพจรถนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเพราะว่าจะเป็นสติกเกอร์มออกนะคะ ลูกค้า เห็นมอสภาพสวยๆเลย อ่านี่จ้ะ บ่มีคราบน้ำมันนะคะแล้วก็ของเครื่องแห้งๆของเครื่องเดิมๆเลย มาเมืองหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการคาย หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเฮาสิมึงจังไดว่ามันเดิมนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนค่ะ เฮาสิมึงจังไดว่ามันเดิมเฮามามึงตัวเม็ดอาร์ตค่ะ เม็ดอาร์ตมันมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เห็นบ่เม็ดอาร์ตนะคะ มาจากโรงงานมาจากที่โรงงานเขาผลิตเลย ว่ามันเดิมมันแท้นะคะอ้าวหัวน็อตนะคะ ลูกค้าบ่มีการแกะการไขนะคะ หัวน็อตแล้วก็บ่ขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะแผ่นกันความร้อนนะคะ พร้อมใช้งานเลย สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้รถเจ็ดที่นั่งกำลังมองหาเจ้า ที อาร์ ดี นะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะ ผู้ใดสนใจโทรมาหาข่อยเลย หรือว่ามาหาแคทได้นะคะ ที่ร้านสนุกค่าลมเก่าร้านซีอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ ต่อมานะคะมาเมืองเจ้าปีสิบเก้านะคะ เจ้าปีสิบเก้านะคะ สภาพสวยๆเลย สภาพสวยๆเลยอ่าฝาครอบเครื่องลูกค้าฝาครอบเครื่องกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบ นี่เลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะ มาเมืองค่ะห้องเครื่องห้องเครื่องแห้งๆเลย นี่จ้ะห้องเครื่องแห้งๆนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการขายโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานบ่ว่าสิเป็นหัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนคานบ่คดบ่หักบ่งอ การมาทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเมืองตัวเพจรถค่ะ ตัวเพจรถนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะว่าว่าสิเป็นสติกเกอร์มออกนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน อ่าตัวนี้นะคะ เพิ่นเป็นอ่าตัวเขาเอิ้นว่าหยังกับเป็นโช้ค โช้คอัน ปิดเปิดฝากระโปรงไหม ตัวนี้หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการขายตัวนี้มันไว้ยึดกับตัวโช้คปิดฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ ฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้แน่นอนนี่เลยค่ะ เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย ทุกอย่างนะคะ นี่เม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันไขนะคะ นี่นี่ค่ะ ลูกค้าสภาพสวยๆเม็ดอาร์ตแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าเนาะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ต้องการแบบว่าสอบถามข้อมูลนะคะ โทรมาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่า add ไลน์เข้ามานะคะ ลูกค้าเนาะหรือว่ามาหาเซลแคทได้นะคะ ลูกค้าที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านสนุกคาร์นะคะเพิ่นรับจองออนไลน์ไปที่เรียบร้อยแล้ว สามารถจองออนไลน์กับเซลแคทนะคะ ลูกค้าเนาะสามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลยนะคะแล้วก็แคทมีไฟแนนซ์แล่นแล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย แล้วก็มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าเนาะเมื่อนี้นะคะ แคทผิดพลาดประการใดว่าผิดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีหลีนะคะ แคทกะต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube และก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเมื่อนี้นะคะ แคทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อค่ะเด้ออ่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลแคทในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอย่าลืมโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะเมื่อนี้นะคะแคทอ่าแคทตี้เสียงอีสานนะคะก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า